ในคาบนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องนะครับเรื่องการเขียนกราฟเหมือนเดิมนะครับรูปการเขียนกราฟเหมือนเดิม ทีนี้เราจะมาเขียนกราฟที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax กำลังสองนะครับ ax กำลังสองแต่ทีนี้เนี่ยa เนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าอะไรลูกน้อยกว่า0นะครับหรือสัมประสิทธิ์พูดง่ายๆว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยจะต้องน้อยกว่า0ก็คือจะเป็นไงติดลบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันเขียนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกเปิดมาก็จะเห็นเลยว่าหน้า x กำลังสองเป็นไงครับ ติดลบนั่นเองนะครับก็คือสัมประสิทธิ์นะครับหรือว่าตัวเลขที่คูณอยู่หน้า x กำลังสองเนี่ยจะเป็นไงติดลบนะครับ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวตัว สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเป็นบวกเนาะแต่วันนี้เราจะมาดูว่า x กำลังสองติดลบแล้วกราฟมันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะกราฟมันจะเป็นอย่างไร นะครับ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เราตีตาราง6คอลัมน์นะครับ6คอลัมน์เหมือนเดิมนะครับ ตีตาราง6คอลัมน์ ตีตาราง6คอลัมน์อันนี้เป็น x อันนี้เป็น y นะครับกำหนดค่า x เหมือนเดิมครับกำหนดค่า x ก็คือลบ2ลบ1 0 1แล้วก็2เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนต่อมา เราจะหาค่าของ y นะครับหาค่าของ y หาค่าของ y นะครับ ตัวแรก x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับลบ2นะครับ x เท่ากับลบ2เราจะได้เป็น ลบ ของลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาไปแทนตัวนี้นะครับเอาไปแทนตัวนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีลบเราก็เขียนลบมาตัวนี้นะครับแล้ว x เนี่ย x ยกกำลังสองเนี่ยก็คือเอาลบ2มาแทนเราจะได้ตัวนี้นะเราทั้งหมดยกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราทำการคิดเลขนะจ๊ะ ได้เท่าไหร่ครับ ติดลบเนื่องจากมันมีลบตัวนี้เราติดลบก่อน ลบ2ทั้งหมดกำลังสองได้4นะจ๊ะแล้วก็ใส่มาแบบนี้นะจ๊ะย้ำว่าตัวที่ติดลบตัวนี้ก็คือตัวนี้นะจ๊ะแล้วก็ลบ2ทั้งหมดกำลังสองก็คือ4ตัวนี้นะจ๊ะ ก็จะได้ตัวนี้นะครับก็จะเป็น x เป็นลบ2 y เป็นลบ4นะจ๊ะเขียนไปแบบนี้ ตัวต่อมา x เป็นเท่าไหร่ x เป็นลบ1 เนื่องจากว่า x ติดลบนะจ๊ะก็ติดลบก่อนนะครับแล้วก็ใส่เป็นลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับแบบนี้ ติดลบเขียนลบมาก่อนเพราะว่าลบมันอยู่ข้างนอกไม่เกี่ยวกันก็เขียนมาลบ1ทั้งหมดกำลัง2นะครับลบ1ทั้งหมดกำลัง2ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ1นะครับเพราะฉะนั้น x เป็นลบ1 y เป็นลบ1นะครับเขียนแบบนี้โอเคนะ ต่อมา x เป็นเท่าไหร่ x เป็น0 x เป็น0นะครับ x เป็น0ก็จะได้เป็น ลบของ0กำลัง2นะครับ โอเคนะ ติดลบฟึบติดลบติดลบก่อนเขียนลบนะจ๊ะ ตัวนี้นะครับ0กำลัง2ได้0นะครับมันก็จะเป็น0มาติดลบ0แบบนี้จริงติดลบ0แบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าก็คือลบ1คูณกับอะไรคูณกับ0นะครับเพราะว่า0มันไม่ติดลบย้ำว่า0ไม่ติดลบนะครับเพราะ0ก็คือจำนวนเต็ม0นะครับไม่ติดลบนะครับย้ำ0ไม่ใช่จำนวนเต็มลบนะก็คือจำนวนเต็ม0เพราะฉะนั้นมันจะไม่ติดลบการที่มันมีลบอยู่ข้างหน้าแบบนี้หมายความว่าลบ1คูณกับ0นะลบ1คูณกับ0ได้เท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้น x เป็น0 y เป็น0นั่นเองนะครับ ตัวต่อมา ขออนุญาตเลื่อนตัวต่อมา x เป็น1นะครับ x เป็น1ก็จะเป็นลบของ1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับแบบนี้ นะครับ ลบเขียนมาก่อนตัวนี้เป็นลบเขียนลบมาก่อน1กำลัง2ได้เท่าไหร่ได้1นะครับก็จะเป็นลบ1เพราะฉะนั้น x เป็นลบ1ขออภัย x เป็น1 y เป็นลบ1นะครับ ตัวต่อมา x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็น2นะครับติดลบก่อนนะครับตามรูปแบบโจทย์ตัวนี้นะ ก็จะเป็น2ยกกำลัง2ติดลบก่อนแล้วก็แทน x ด้วย2นะครับ ลบเขียนลบมาก่อน2ทั้งหมดยกกำลัง2ได้เท่ากับ4เราจะได้เลย x เป็น2 y เป็นลบ4นะครับเราได้ทั้งหมด5ค่าแล้วกำหนดค่า x 5ค่านะครับลบคือลบ2ลบ1 0 1แล้วก็2นะครับแล้วก็หาค่าของ y นะครับหาค่าของ y ได้เลยทั้งหมด5ค่าขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำการเขียน กราฟลงไปเดี๋ยวครูเอากระดาษกราฟมาก่อนอันนี้ขออนุญาตเลื่อนนะครับ โหติดขอบเลยทีเดียว ทีนี้ เราจะ มาดูว่าค่า x ค่า x เราเหมือนเดิมนะครับสูงสุดก็คือ2แต่เราจะเผื่อไปถึง3นะครับ ครูก็เผื่อแล้วกันครูเอาสเกลกว้างๆแล้วกันเพราะมันไม่เยอะเนาะ1 2 3นะครับอันนี้เป็นแกน x ลืมไป ก็จะเป็น x ตัวพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นแกน y นะครับ ทีนี้x ต่ำสุดคือลบ2ครูเผื่อไปถึงลบ3นะครับเผื่อไปถึงลบ3 เผื่อไปถึงลบ3ละกันนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมา y โอ้ค่า y สูงสุดเท่าไหร่ลูก0ใช่ไหมลูกเพราะว่า นอกนั้นติดลบละค่า y สูงสุดเป็น0นะครับ0ครูเอาเผื่อถึง1ละกัน ขอครูเอาเผื่อถึง1ละกัน ทีนี้ครูเอาสเกลนะครับครูเอาสเกลนี้ เผื่อถึง1อันนี้ก็จะเป็นลบ1ลบ2ลบ3แล้วก็ลบ4ต่ำสุดคือลบ4ใช่ไหมแต่ครูเอาเผื่อลบ5แล้วกันฟึบนี่ ทีนี้เราจะสังเกตว่าแกน x กับแกน y นะครับแกน x กับแกน y สเกลมันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะลูกแต่ว่าในแกนเดียวกันจะต้องเป็นไงเท่ากันนะครับอย่างเช่นแกน x เนี่ยครูเว้น2เห็นไหม มันก็จะเว้น2แต่ว่าแกน y ครูเว้น1ครูก็จะเป็นไงเว้น1เท่ากันนะครับแต่ไม่จำเป็นว่าแกน x กับแกน y จะต้องเป็นไงสเกลเท่ากันนะครับหรืออาจจะเท่ากันหรืออาจไม่เท่ากันก็ได้นะครับไม่เป็นไรเนาะ ทีนี้เราจะลงจุดนะครับเราจะลงจุด เราจะลงจุดครูใช้สีดำดีกว่า มันจะเห็นชัด ตัวแรก x เป็นลบ2 y เป็น4เห็นไหมเอ่ย มันจะต้องไอ้นี่นิดนึงนะครับ x เป็นลบ2 y เป็น4x เป็นลบ2ขออภัย x เป็นลบ2 y เป็นลบ4ขออภัยนะครับ ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ไหมตรงนี้นะครับ x เป็นลบ2 y เป็นลบ4นะครับครูเขียนตัวเล็กๆนิดนึง นะครับมันจะ ลดลงมาทางข้างล่างนะครับต่อมาอันนี้ไปละ x เป็นลบ1 y เป็นลบ1x เป็นลบ1 y เป็นลบ1อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ x เป็นลบ1 y เป็นลบ1นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ต่อมา x เป็น0 y เป็น0อยู่ตรงนี้นะครับ x เป็น0 y เป็น0นะครับ เสร็จแล้วต่อมา x เป็น1 y เป็นลบ1 x เป็น1 y เป็นลบ1อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ x เป็นลบ1x เป็น1 y เป็นลบ1ขออภัย ตรงนี้ ต่อมา x เป็น2 y เป็นลบ4 x เป็น2 y เป็นลบ4อยู่ไหนอยู่นี่จุดๆ x เป็น2 y เป็นลบ4นะครับเราจะได้5จุดแบบนี้เราจะเห็นความ พอลงจุดเสร็จแล้วเราจะเห็นโครงร่างของกราฟนะครับโครงร่างของกราฟว่ามันจะมีแนวโน้มว่าเป็นยังไงนะครับโอเคนะทีนี้คุณจะทำการลากเส้นนะครับเส้นโค้งผ่านจุด5จุดนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆลากนะครับให้ตัวก้นของ กราฟนะครับเป็นตัว U นะครับเป็นตัว U แบบนี้นะครับ ให้ก้นของกราฟเป็นตัว U นะจ๊ะ แบบนี้นะครับนี่จะได้กราฟออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ ชื่อกราฟของมันนะครับก็คือขออภัยสมการกราฟของมันก็คือเท่าไหร่ y เท่ากับลบ x กำลังสองครูก็เขียนไปเป็น y นะครับเท่ากับลบ x กำลังสองนะครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับ นักเรียนจะเห็นว่ากราฟมันเป็นยังไงลูก มันจะคว่ำนั่นเองนะครับมันจะคว่ำเห็นไหมทีนี้เรากลับไปดูเมื่อคาบที่แล้วนะครับเมื่อคาบที่แล้ว คาบที่แล้วขอทวนนิดนึงนะของคาบที่แล้วเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเป็นไงลูก y เท่ากับ x กำลังสองมันเป็นยังไง สัมประสิทธิ์มันมากกว่าศูนย์เนาะคือมันไม่ติดลบอะพูดภาษาชาวบ้านเนาะถ้ามันไม่ติดลบเนี่ยกราฟมันจะเป็นไงลูกสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองไม่ติดลบก็คือกราฟมันจะเป็นไงหงายแบบนี้นะครับแบบนี้เรียกว่าหงายนะครับแบบนี้เรียกว่าหงายแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมวันนี้นะครับคาบนี้ก็คือวันนี้ ก็คือเป็นไงสัมประสิทธิ์มันเป็นไงลูกเนี่ยสัมประสิทธิ์มันติดลบนะครับสัมประสิทธิ์มันติดลบเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าถ้า x กำลังสองสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามันติดลบมันจะคว่ำนั่นเองมันจะคว่ำแบบนี้นะครับโอเคเนาะเราก็จะรู้แล้วว่าโอเค ด้านหน้า x กำลังสองถ้ามันติดลบมันจะคว่ำแต่ถ้ามันไม่ติดลบมันจะหงายโอเคอันนี้เราจะได้ข้อสรุปอีกข้อหนึ่งออกมานะครับ ข้อที่1เราก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้อที่2กันนะครับ มาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2เนี่ยมันก็จะเป็นไงลูกมันก็จะติดลบอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าสัมประสิทธิ์ครูเพิ่มขึ้นนะครับขั้นตอนแรกเหมือนเดิมนะครับ ตีตารางซะนะครับตีตาราง6คอลัมน์เหมือนเดิมนะครับ6คอลัมน์ เหมือนเดิมเหมือนข้อที่แล้วเลยนะครับ ค่า x กับค่า y เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็กำหนดค่า x เหมือนเดิมนะครับก็คือลบ2ลบ1 0 1แล้วก็2นะครับ0 1แล้วก็2นะครับ ทีนี้ เราจะหาค่า y นะครับหาค่า y ขออนุญาตใช้ปากกาแดงแล้วกันนะหาค่า y ตัวแรก x เป็นเท่าไหร่จ๊ะ x เป็นลบ2นะครับ x เป็นลบ2แล้ว y เป็นเท่าไหร่ ตัวแรกนะครับตัวแรกตัวนี้เป็นลบ2นะจ๊ะก็ใส่ลบ2มาก่อนนะจ๊ะ ตัวต่อมา x กำลัง2 x เราคือลบ2ตัวนี้เราก็ใส่ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ทันไหมครับ จากนั้นเราทำการ คิดเลขนะครับลบ2นี่ลบ2เราก็ใส่มาก่อนเป็นลบ2โอเคนะจ๊ะเพราะมันอยู่ข้างนอกวงเล็บ ทีนี้อันนี้ในวงเล็บเราทำก่อนลบ2ทั้งหมดกำลัง2ได้4นะครับ ได้ไหม ได้นะลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ได้4ได้ตัวนี้นะครับจากนั้นคูณกัน2คูณ4เป็น8นะครับเครื่องหมายมันต่างกันนะครับมันเป็นลบกับบวกเครื่องหมายต่างกันนะครับก็ติดลบแบบนี้นะครับ โอเคนะx เป็นลบ2 y เป็นลบ8ได้แล้วนะครับตัวต่อมา x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็นลบ1นะครับ x เป็นลบ1 ก็จะเป็นลบ2ตัวนี้นะครับลบ2แล้วเอาลบ1มาแทนนะครับแล้วทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเราจะได้ตัวนี้ออกมานะครับ จากนั้นลบ2ตัวข้างหน้าก็เขียนมาก่อนเป็นลบ2นะครับเป็นลบ2แล้วลบ1ทั้งหมดกำลัง2ได้เท่ากับ1นะครับลบ2ลบขออภัยลบ1ทั้งหมดกำลัง2ได้เท่ากับ1นะครับ ทีนี้ ลบ2คูณ1ลบ2คูณ1เป็น2คูณ1ก่อน2คูณ1เป็น2เครื่องหมายต่างกันนะครับมันเป็นลบกับบวกก็ติดลบไปก็จะได้เป็นลบ2ตัวนี้ได้เป็นลบ2นะครับโอเคไหมจ๊ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเลื่อนนะจ๊ะ ตัวต่อมาเป็น0 x เป็น0นะครับ ก็จะเป็นลบ2คูณกันกับ อะไร0ยกกำลัง2แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ลบ2ครูยังไม่ทำอะไรอยู่ข้างนอกวงเล็บเขียนมาก่อนนะครับ0กำลัง2ตัวนี้0กำลัง2ได้เท่ากับ0นะจ๊ะ2คูณ0เป็น2คูณ0เป็น ขออภัยลบ2คูณ0นะครับก็จะเป็นไงครับก็จะเป็น0นะครับ เพราะว่า0คูณอะไรก็ได้0เนาะ เพราะนั้น x เป็น0 y เป็น0นะครับ ขออภัยพูดผิดเนาะคือแบบ มันแบบว่า จะต้องดูกล้องดูอะไรด้วยมีตาลายนะขออภัยทีต่อมา x เป็นเท่าไหร่ x เป็น1นะครับ x เป็น1ก็จะเป็นลบ2เหมือนเดิมนี่ฟอร์มมันเป็นลบ2นะครับ เห็นไหมฟอร์มเป็นลบ2ก็จะคูณกันกับ1นะครับยกกำลัง2นะครับได้เท่าไหร่ ลบ2ยังไม่ทำอะไรก็เขียนมาเป็นลบ2 1กำลัง2ได้เท่าไหร่จ๊ะได้1ก็เขียนมา ลบ2คูณ1ทีนี้นักเรียนคูณตัวเลขธรรมดาก่อน2คูณ1เป็น2เครื่องหมายต่างกันติดลบจบแล้วได้เท่ากับลบ2นะครับ ตัวต่อมา x เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ x เท่ากับ2นะครับ x เท่ากับ2ก็จะเป็นลบ2คูณกับ2ยกกำลัง2นะครับแบบนี้ เพราะลบ2อยู่ข้างหน้า ลบ2ยังไม่ทำอะไรเขียนลบ2มาก่อน2กำลัง2ได้เท่ากับ4นะครับได้เท่ากับ4ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่2คูณ4เป็น8เครื่องหมายต่างกันติดลบนะครับเราก็จะได้ค่า y ทั้ง5ทั้ง4ค่า5ค่านะครับ5ค่าขออภัยอันนี้ก็จะเป็นลบ8ใส่เข้าไปด้วยนะจ๊ะ ทีนี้เราจะทำการเขียนกราฟเขียนกราฟเขียนกราฟนะจ๊ะ เขียนกราฟ ก็ไม่มีอะไรมากบทนี้ก็เขียนกราฟนะครับดูลักษณะกราฟอย่างเดียวเนาะว่ามันเป็นยังไง กราฟของพาราโบลาทีนี้ แกนนอนเราให้เป็น x เหมือนเดิมแกนตั้งเราให้เป็น y เป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะ ทีนี้เราลงจุดจุดจุด เราลงจุดเราต้องเขียนสเกลก่อนx เหมือนเดิมมันมีสูงสุดคือ2เราคูเผื่อไปสักเท่าไหร่ดี3แล้วกันนะจ๊ะ3 1 2แล้วก็3ฝั่งนี้มีถึงลบ2ครูเผื่อถึงลบ3ลบ2แล้วก็ลบ3นะจ๊ะ ทีนี้มาดูค่า y y เนี่ย ต่ำสุดมันคือลบ8ครูเผื่อไปถึงลบ9เนาะ ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ8ลบ9โอเคนะครับ ครูเขียนลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ8แล้วก็ลบ9นะครับตรงนี้ครูเผื่อเป็น1แล้วกันโอเคนะครับเผื่อไปตรงนี้เพราะว่ากราฟเราจะอยู่ข้างล่างนะครับดูจากลักษณะของตัวเลขที่เราเขียนในสเกลนะครับ กับตารางนะครับ ทีนี้เรามาลงจุดขออนุญาตใช้สีดำแล้วกันจะได้ต่างกันทีนี้มาลงจุดนะครับลงจุด x เป็นลบ2 y เป็นลบ8ขออนุญาตเลื่อนนะครับ x ตัวแรก x เป็นลบ2 y เป็น x เป็นลบ2 y เป็นลบ8 x เป็นลบ2 y เป็นลบ8อยู่นี่นะครับ x เป็นลบ2 y เป็นลบ8นะจ๊ะ ตัวต่อมา x เป็นลบ1 y เป็นลบ2 x เป็นลบ1 y เป็นลบ2อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคไหม ตัวต่อมา x เป็น0 y เป็น0นะครับ x เป็น0 y เป็น0นะครับ ไปแล้วต่อมา x เป็น1 y เป็นลบ2 x เป็น1 y เป็นลบ2นี่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะครับต่อมา x เป็น2 y เป็นลบ8 x เป็น2 y เป็นลบ8อยู่ตรงนี้นะครับไม่ทราบว่าเห็นไหมเดี๋ยวเลื่อนแล้วกัน x เป็น2 y เป็นลบ8เราจะได้จุดออกมา5จุดแบบนี้นะครับเราก็เห็นแล้วนะครับว่ากราฟมันเป็นไง เนี่ยครับมันจะเป็นไงความนั่นเองนะครับเดี๋ยวทีนี้เราลากเส้นนะครับลากเส้นโค้ง พาราโบลานะครับ ทีนี้ตรงก้นตรงยอดเนี่ยครับตรงนี้นะ ตรงยอดตรงนี้นะครับตรงยอดตรงนี้ก็คือ จะเป็นไงเป็นรูปตัว U นะจ๊ะเป็นรูปตัว U จะไม่เป็นตัว V นะจ๊ะกราฟพาราโบลาจะเป็นตัว U นะจ๊ะทีนี้กราฟของมันเราเขียนไปนิดนึง y เท่ากับเท่าไหร่ครับ y เท่ากับลบ 2x กำลัง2นั่นเองนะครับเราก็จะได้กราฟพาราโบลาออกมาแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับก็ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับอีกครั้งนะครับสรุปอีกครั้งในกรณีที่นะครับสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2นะครับมันติดลบนะครับของสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2มันติดลบ กราฟมันจะเป็นไงครับ กราฟมันจะคว่ำแบบนี้ แบบนี้เรียกคว่ำนะจ๊ะ เป็นยอดเป็นภูเขาแบบนี้เรียกว่าคว่ำนะคะ แต่ว่าถ้าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองมันเป็นบวก กราฟมันจะเป็นไงครับ มันจะหงายนั่นเอง มันจะหงายแบบนี้นะครับหงายแบบนี้ เห็นไหม สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองอันนี้มันเป็นบวกเห็นไหมมันก็จะหงายนี่หงายแบบนี้นะครับหงายไปเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราคาบหน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะ